สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพาณิชย์เซาะเสรนโอ้โห
พาณิชย์เซาะเสรน
พี่มอสค่ะดูจากเครื่องประดับที่เราสวมใส่เนี่ยสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ สวยสะดุดตามากเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์มากเลย
แน่คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราอยู่ที่ไหนกันคะพี่มอส
ครับตอนนี้ของเราอยู่ที่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะสินรินทร์นะคะอืม
งั้นตามพวกผมเข้าไปดูชิ้นงานข้างในได้เลยนะครับ ตามไปเลย
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว TITIWAN อยู่ครบนะคะเป็นคนหมู่บ้านขวาวศรีนรินทร์หมู่ที่สองบรรพบุรุษก็เป็นคนหมู่บ้านขวาวศรีนรินทร์มีอาชีพหลักก็คือทำนาอาชีพรองต่อมาก็คือมีทอผ้าแล้วก็ทำเครื่องเงินนะคะเหตุที่จะต้องมาเรียนรู้ในการทำเครื่องเงิน เพราะว่าเราคิดว่าเป็น งานที่ มีการสืบทอดตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งดูเป็นงานที่มีอัตลักษณ์และมีเอกลักษณ์ที่มีความสวยงาม เพราะฉะนั้นงานลวดลายต่างๆของงานเครื่องเงินนี้เราได้ทำการอนุรักษ์ให้มีการสืบทอดต่อ เริ่มที่จะมาเรียนรู้การทำเครื่องเงินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะค่ะพอหลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนารูปแบบโดยการอาศัยอัตลักษณ์เครื่องเงินนี้ สู่ท้องตลาดที่มีการรู้จักมากขึ้น โดยการมา ประยุกต์ใช้นะคะจากที่แต่ก่อน โบราณก็ใช้แค่ตะเกาหรือสร้อยคอประคำเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้เราก็มีการ คิดค้นขึ้นมาที่จะมาทำเรื่องของการทำจี้ทับทรวงสร้อยทับทรวง แล้วก็ได้มีการศึกษาอบรมจากหน่วยงานของรัฐ เช่น หน่วยงานอุตสาหกรรมหรือกระทรวงพาณิชย์นะคะได้มีโอกาสไปเรียนรู้รูปแบบในการออกแบบใหม่ๆ ก็เลยได้มีการผสมผสานเอางานผ้าไหมนะคะมาทำเป็นสายสร้อยคอคู่กับจี้เครื่องเงินนะคะเงินที่ทำนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเครื่องเงินนี้เป็นเครื่องประดับตั้งแต่สมัยโบราณนมนานมาก่อนแล้วนะคะก็มีอยู่สองรูปแบบด้วยกันก็คือเป็นงานเส้นลวดเขาเรียกว่างานตะเกางานลายโบราณ อีกงานชุดหนึ่งก็คืองานประเกือมนะคะซึ่งเป็นรูปเม็ดที่เอามาร้อยเป็นสร้อยคอดังที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะเขาเรียกสร้อยประเกือม เพราะฉะนั้นงานที่ ที่เป็นหัตถกรรมในการทำมือตรงนี้ก็ยังมีอยู่ที่นี่ให้เห็นที่ที่ขวาวศรีนรินทร์ให้เห็นที่อื่นเราจะ
ไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นเลย
มีสร้อยคอสร้อยคอประคำอย่างสร้อยคอประคำนี่ลายหลักๆนะคะจะต้องจะต้องแกะลายที่เป็นความมีมงคลอ่ะอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นเส้นนี้นะคะตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าลายฟักทอง
อืมครับ
ลายฟักทองลายกลีบบัว มาตรฐานนี้ก็คือเริ่มเริ่มต้นแรกเราได้รับจากอุตสาหกรรมก่อนนั่นก็คือมพช
อืม
นะคะทีนี้มพชแล้วก็อุตสาหกรรมเขาก็ก็ได้ ลงมาส่งเสริมแล้วก็เลยได้มอบล่าสุดนี้ก็คือได้มอก เอสนะมอก เอสซึ่ง เพิ่งเพิ่งจะออกมาใหม่เมื่อเนี่ยเมื่อต้นต้นปีนี้แหละค่ะมอก เอสดาว ที่ส่งคัดสรรดาวก็ส่งไปสองผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งก็ได้ห้าดาวอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็ได้สี่ดาว
ดูจากที่พี่ TITIWAN นะคะ ได้เล่าถึงประวัติความเป็นมารวมถึงมีการเอ่อบอกประเภทสินค้าใช่ไหมคะพี่บอสเราก็อยากจะเห็นสถานที่ผลิตแล้วค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับน้องแนน ครับงั้นก็ท่านผู้ชมก็ตามผมไปพร้อมๆกันเลยนะครับตามไปเลย
ไปกันค่ะ
ไปเลย
ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการนำเงินน้ำหนักหนึ่งบาทนั่นเองค่ะไปหลอมนะคะด้วยความร้อนสูงนะคะเพื่อที่จะให้เกิดเป็นเส้นเงินแบบนี้นะคะหลังจากได้เส้นเงินอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะนำไปที่เครื่องรีดนะคะเพื่อให้เกิดความเรียวและก็แบนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำไปเข้าสู่การดึงเส้นนั่นเองค่ะซึ่งจะมีหลากหลายรูนะคะเห็นไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้กำลังในการดึงค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะในขั้นตอนนี้ก็จะใช้กำลังคนเยอะเช่นกันในส่วนต่อมาเนี่ยก็นำกลับมาหลอมอีกรอบหนึ่งจากนั้นเนี่ยหลอมไปเรื่อยๆนะคะจนได้ขนาดที่ต้องการและนำมาพันในแท่นของพิมพ์ที่เราทำกำไลนะคะจากนั้นเนี่ยมาวัดเพื่อตัดในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการตอกลายค่ะทุกคนเพื่อที่จะได้ลายลูกประคำนะคะที่สวยงามนะคะหรือจะเป็นลายที่ทุกคนต้องการเนี่ยตามช่างได้เลยซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้แรงและก็ฝีมือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ช่องทางการจำหน่ายไปได้ที่หน้าร้านหรือโทรติดต่อหรือทางเพจ Facebook และงานจำหน่ายและแสดงสินค้าต่างๆ
สำหรับรายการพาณิชย์เซาะเซน อี พี นี้นะครับพวกเราก็ขอขอบคุณผู้ประกอบการทั้งสามท่านด้วยนะครับที่ให้ความรู้และก็อนุญาตให้พวกเรานะครับเข้ามาเยี่ยมชมกระบวนการผลิตสินค้านะครับผม
ค่ะ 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 อี พี หน้านะคะ รายการพาณิชย์เซาะสะเร็นของเราจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามชมกันใน อี พี หน้านะคะ
อย่าลืมนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพาณิชย์เซาะสเรนเย้
นิดเซาะเซนเย
้